ขึ้นไม่ขึ้นเอ่ย สงสัยจะต้องตัด รากบางส่วนออก สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าป่ากันนะครับ เป็นป่าหน้าบ้านผมเองนะครับ เป็นสวนหน้าบ้านนะครับ เป็นสวนเล็กๆเนื้อที่ไม่กี่ตารางเมตรนะครับ สำหรับ ป่าตรงนี้ก็จะอยู่ใต้ต้นมะเฟืองหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็จะ มีหลายหลากต้นไม้ที่ เอามาปลูกปลูกไว้นะครับ ตำแหน่งที่จะ ทำงานก็คือตรงนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมา ขุดเอาต้นนี้นะครับ คือต้นบ๊วย บ๊วยน้ำนะครับ ตอนนี้ ตอนไว้แล้วก็มีรากแล้ว แล้วจะเอาตอตัวนี้ไปปลูกนะครับ ทำบอนไซกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเคลียร์ต้นไม้แถวๆนี้ออกสักหน่อยนะครับ จะได้ทำงานได้สะดวกหน่อย ค่อนข้างรกหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ซุกไว้เยอะนะครับ ทั้งต้น เชอรี่แคะ ต้นมะพร้าว ต้นตาล อุ้ย เรียบร้อย ตาลยอดหักไปแล้ว โอ้ย รกมากครับ เดี๋ยวผมเคลียร์กิ่งตรงนี้ที่ตอนไว้ออกก่อนนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปลงกระถาง ต้นนี้ก็ไซส์ประมาณ ประมาณนิ้วโป้งได้นะครับ ปลูกไว้ได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็มาขุด เอาไปลงกระถาง เดี๋ยวลองดึงดูก่อนมันจะขึ้นเลยไหม โอ้เพื่อนน่าจะขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ขึ้นเอ่ย สงสัยจะต้องตัด รากบางส่วนออก ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวกระถาง เอ้ย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาต้นที่ตอนไว้มาปลูกเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็กิ่งที่ตอนไว้นะครับ สำหรับกิ่งนี้ผมก็ตอนไว้น่าจะประมาณสักสามเดือนได้แล้วมั้ง ก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆคิดว่าจะตัดกิ่งเพื่อ เขาเรียกว่าเขียงจะเขียงกิ่ง ตัดกิ่งออกเนี่ยก็วางแผนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่า เราตอนกิ่งไว้เราจะได้ไม่เสียนะครับ ไม่เสียไม้ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ตอนนี้ผมก็เลาะกิ่งเล็กๆออกหมดแล้วนะครับ กิ่งเล็กๆที่พอจะเอาไปปลูกต่อได้ เราก็ เอาไปควบแน่นในขวดก็ได้นะครับ เราก็สามารถจะ มีต้นไม้เล็กๆเอาไว้ทำ Bonsai ของเราต่อไปได้ อันนี้ก็เดี๋ยวผมเอาไปลงแทนต้นเดิมของมันเลย อันนี้ก็เป็นกิ่งนะครับเล็กๆที่จะเอาไปควบแน่น เห็นว่ากิ่งเล็กๆต้นเล็กๆ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปปลูกไว้ตามริมรั้ว เผลอไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ได้ต้นใหญ่นะครับ บ๊วยน้ำก็ชอบน้ำชอบแดดนะครับ ปลูกไว้ที่กลางแดดแล้วก็มีน้ำ ไว้ตลอดก็ดีนะครับ ส่วนสำหรับตออันนี้ผมก็ จะทำการตัดแต่งรากนะครับ ในส่วนของการตัดแต่งรากนี่ก็จะไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่า คงจะไม่มีอะไรมาก แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ ติดตามกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ <laughs>